ครับสวัสดีทางท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ต่อด้วยทีมวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานวันนี้แน่นๆเลยมีผมน้องกิตแล้วก็เดี๋ยวมีน้องปิงกับน้องกันต่อเนื่องนะครับก็เริ่มที่ INSET ก่อนไตรมาส3เนี่ยทำ preview มาฝากกันนะครับไตรมาสนี้เราคาดที่34ล้านบาทก็บวก 65% Q แล้วก็ลบ 5% year on year ถือว่าฟื้นตัวค่อนข้างแรงนะ Q on Q นะครับก็เป็นรอบของการฟื้นตัวแล้วแหละถ้าจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ย INSET เขาชนะงานใหญ่ปลายปีอันหนึ่งนะครับช่วงต้นปีเนี่ยเป็นช่วงของการ เตรียมงานนะครับแล้วก็ยังเป็นรอบของการรับรู้รายได้ได้ไม่เต็มที่แต่จากไตรมาส3เป็นต้นไปจะเป็นรอบการรับรู้เต็มที่แล้วนะครับดังนั้น จากนี้ไปใน INSET จะมีรายได้ที่เร่งตัวแล้วนะครับเพียงแต่ว่าฐานไตรมาส3ปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเน็ตกันแล้วเนี่ยหุ้นยังไม่กลับมาเติบโต year on year นะครับจุดสำคัญก็คือพอผ่านไตรมาส3เป็นต้นไปเนี่ยหุ้นจะเริ่มน่าสนใจมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าอันที่1ก่อน backlog ปีนี้ 1.8 พันล้านบาทตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็รับรู้มาตลอดปีก็ยังไม่ลดลงถือว่า healthy นะครับหลักๆเขาชนะงาน Wi-Fi Calling มาแล้วในไตรมาส3นะครับแล้วก็ไตรมาส4เนี่ยมีลุ้นตัว True IDC Phase 2นะครับอันนี้ก็ 300-400 ล้านเป็นงานที่เขาทำต่อเนื่องด้วยโอกาสที่จะได้ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมคิดว่าตั้งแต่ไตรมาส4เป็นต้นไปหุ้นจะเริ่มกลับมาเด่นนะครับส่วนที่ต้องลุ้นจริงๆก็คือ Data Center ที่เข้ามาสร้างค่อนข้างเยอะปีหน้าเนี่ยต้องมีเขามีได้แอบเข้าไปชนะงานหรือเปล่าถ้าชนะตัวใหญ่ๆสักอันหลักพันล้านเนี่ยหุ้นมีโอกาสจะถูก re-rate ขึ้นไปได้นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยระยะสั้นเนี่ยผมมีปรับลดประมาณการนะครับปีนี้ First Half เขาอ่อนแอเกินไปนะครับแล้วก็ธุรกิจ trading เนี่ยทำได้น้อยกว่าที่ผมคาดไว้พอสมควรนะครับดังนั้นต้องมีการปรับลดประมาณการโดยสุทธิแล้วปีนี้กำไรจะไม่ค่อยโตนะครับEPS ติดลบ 6% แล้วก็ปีหน้าเนี่ยกลับมาโต 16 นะครับก็โดยรวมๆเนี่ยผมยังให้ซื้อแต่ปรับลดราคาเหมาะสมลงมาเป็น 2.70 บาทนะครับแล้วก็ไปใช้ราคาเหมาะสมสิ้นปีหน้านะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยผมมองว่าจังหวะซื้อที่ดีคือประมาณสักช่วงปลาย quarter 3แล้วก็ขึ้น quarter 4นะครับน่าจะเป็นจุดที่หุ้นเนี่ยกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ INSET มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
นะครับเป็น paper อัปเดตกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับผมก็ยังให้น้ำหนักการลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยที่ มากกว่าตลาดนะครับก็ยังมีมุมมองเป็นบวกนะครับต่อภาพของรัฐบาลชุดใหม่ในปัจจุบันนี้เนี่ยที่ดูจะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับก็จะช่วยคลายปลดล็อกตัว overhang หลักของกลุ่มนะครับก็ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีอีกสัก3โครงการขนาดใหญ่ที่อยู่ระหว่างการนำเข้าครม.พิจารณานะครับมูลค่ารวมเนี่ยสัก 1.1 แสนล้านบาทนะครับ1เนี่ยก็คือโครงการมอเตอร์เวย์ M5 นะครับรังสิตบางปะอินนะครับ2ก็คือมอเตอร์เวย์ M9 บางขุนเทียนบางบัวทองแล้วก็บางบัวทองบางปะอินนะครับแล้วก็ 3เนี่ยก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับส่วนต่อขยายตัว รังสิตมธรรมศาสตร์นะครับก็โครงการเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะเห็นเริ่มประมูลนะครับอย่างเร็วเนี่ยคือปลายปีนี้แล้วก็ ไปถึงต้นปีหน้านะครับตรงนี้เนี่ยก็คิดว่า งานขนาดใหญ่ของรัฐก็จะทยอยเข้ามามากขึ้นหลังจากนี้นะครับแม้ว่าในปีนี้เนี่ย งานรัฐจะชะลอไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าผู้รับเหมารายใหญ่ ในบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้กดดันเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า backlog ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ งานที่เข้ามาเนี่ยก็มีงานเอกชนมาทดแทนนะครับ แต่ว่างานรัฐที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมาเป็นตัวหนุนนะครับผลประกอบการปี 68-69 ให้มีความน่าตื่นเต้นมากขึ้นนะครับส่วนแนวโน้มกำไรของกลุ่มนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับ Q3 เนี่ยผมประเมินว่าน่าจะเติบโต Q on Q ได้แต่ว่าชะลอลง Year on Year นะครับ ปกติแล้ว Q3 จะเป็นช่วง low season เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนที่ทำให้การก่อสร้างเนี่ยก็ต้องชะลอตัวออกไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ดีในไตรมาสนี้เนี่ยคือต้นทุน กลุ่มเนี่ยจะปรับลดลงจากฐานสูงในไตรมาสที่2นะครับเพราะว่าไตรมาส2เนี่ยมีการ book ค่าใช้จ่าย ล่วงหน้าไปพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็อีกสิ่งที่ดีอีกหนึ่งอย่างก็คือส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมนะครับทั้ง CKP แล้วก็ BEM ของ CK นะครับแล้วก็รถไฟสายสีเหลืองชมพูของ STECON เนี่ยก็จะดีขึ้นตามปัจจัยฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยประเมินว่า Q3 แม้เป็น low season แต่น่าจะเห็นการฟื้นตัว Q on Q ได้นะครับส่วนประเด็นที่ต้องติดตามนะครับก็คือในเรื่องของการพิจารณาขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่ถูกเลื่อนออกไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ยังเป็น overhang หลักของกลุ่มนี้อยู่นะครับผมประเมินว่าถ้าเกิดว่าจบเรื่องนี้เมื่อไหร่เนี่ยกลุ่มรับเหมาน่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ดีมากขึ้นนะครับจากความชัดเจนที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ส่วน top pick ของกลุ่มนี้นะครับเรายังชอบกลุ่มผู้รับเหมาขนาดใหญ่นะครับอย่าง CK แล้วก็ STEC นะครับเป็นหุ้น domestic play ที่ราคาก็ถือว่ายังไม่ได้แพงเทียบกับอดีตนะครับแล้วก็รอลุ้นการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐที่เขาคิดว่าน่าจะมามากขึ้นในปีหน้านะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ defensive ต่อภาวะ recession ของเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับก็ของผมมีเท่านี้เดี๋ยวเชิญพี่ปิงต่อครับ
ครับก็ต่อมาเป็นตัวของ BCP บางจากนะครับเมื่อวานนี้ทางบริษัทเนี่ยมีการแจ้งข่าวนะครับว่าบริษัทย่อยที่ชื่อว่าโอเกียนะครับโอเกียเนี่ยเป็นบริษัทย่อยที่ทางบางจากเนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณ 45% นะครับก็มีการบรรลุข้อตกลงในการขายสัดส่วนเงินลงทุน 15% นะครับก็คือสิ่งที่เขาถือทั้งหมดในแหล่งปิโตรเลียมอีมานะครับอีมาเนี่ยก็เป็นหลุมผลิตน้ำมันและก็แก๊สธรรมชาติในประเทศนอร์เวย์นะครับก็ตัวมูลค่าการขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ16ล้านเหรียญนะครับก็ประมาณ500ล้านบาท นะครับก็ต้องบอกว่าการขายครั้งนี้ถือว่าเป็นไปตามกลยุทธ์ของโอเกียนะครับที่ต้องการจะ exit ออกจาก non core asset นะครับแล้วก็จะโฟกัสตัวของทรัพยากรบุคลากรและก็ทรัพยากรด้านการเงินเนี่ยให้กับ core asset ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ transaction นี้ก็จะจบภายในช่วง สิ้นปีนี้นะครับหลังจากธุรกรรมครั้งนี้เนี่ยผมก็ คาดว่าตัวของปริมาณขายน้ำมันและแก๊สของทางโอเกียเนี่ยอาจจะลดลงนะครับประมาณ 3 ถึง 3.5 KBD นะครับก็เดิมทีทั้งปีเนี่ยเรามองปีนี้ปีหน้าอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 50 KBD นะครับก็ลดลงประมาณ 8-10% นะครับแต่ว่าจะมีกำไรจากการขายเนี่ยเข้ามานะครับก็ หลังหักภาษีนะครับในเลเวลของโอเกียเนี่ยน่าจะมีกำไรพิเศษเข้ามาประมาณ 500 ถึง 800 ล้านบาทนะครับแต่ถ้าเกิดเลเวลบางจากเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 300 ล้านบาทนะครับก็ภาพรวมเนี่ยผมมองเป็นบวกอ่อนๆนะครับเพราะว่าราคาซื้อขายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับมีการบันทึกเกณฑ์เข้ามาแล้วก็ profitability หลังการขายแหล่งนี้ออกไปเนี่ยก็มองว่าดีขึ้นนะครับสามารถชดเชย volume ปริมาณผลิตที่ลดลงได้นะครับแล้วก็โอกาสการบันทึกขาดทุนด้อยค่าเนี่ยก็ลดลงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาตัวแหล่งเนี้ยนะครับประสิทธิภาพถือว่าด้อยกว่าแหล่งอื่นๆใน portfolio ของเขานะครับส่วนสำหรับงบ quarter 3เนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นมากนะครับก็มีขาดทุนสต็อกนะครับตามราคาน้ำมันดิบแต่ถ้าเกิดมองข้ามไปเนี่ยตัวของ Q4 ผลประกอบการน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับเพราะว่า บางจากเองเนี่ยก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้ประโยชน์จากฤดูหนาวนะครับก็มีการผลิตแก๊สธรรมชาติที่นอร์เวย์ที่ยุโรปนะครับส่วนผลประกอบการปีหน้าเนี่ยก็มองว่าจะฟื้นตัวได้นะครับเติบโต YOY นะครับหลักๆเลยเนี่ยมาจากการ COD โครงการน้ำมัน SAF นะครับน้ำมันอากาศยานแบบยั่งยืนนะครับตัวนี้เราก็ยังคงคำแนะนำซื้อราคาเหมาะสมอยู่ที่ 46.50 บาทครับ
ครับก็เดี๋ยวมาปิดท้ายด้วยตัวโน้ตของ SAV นะครับก็เมื่อวานบริษัทได้มาร่วมงาน Corporate Day ของเรานะครับก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็ในส่วนของแนวโน้ม Air Traffic ในครึ่งหลังนะครับก็มองว่าดีขึ้น half on half และ year on year นะครับก็ทางรัฐบาลกัมพูชามีการกระตุ้นมาตรการการภาคการท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนสายการบินก็มีแผนจะเพิ่ม route การบินด้วยเช่นกัน ก็เลยมองว่าจะช่วยหนุนปริมาณเที่ยวบินแบบ domestic แล้วก็ international ได้ ส่วนเที่ยวบิน overflight นะครับก็มองว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ ตามการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับก็เราเลยเบื้องต้นเราเลยคาดกำไรปกติไตรมาส 3 นะครับในกรอบ 120-125 ล้านบาท ก็ทำ new high ต่อโตประมาณ 20% year on year นะครับแล้วก็ทรงตัว Q on Q ได้แม้ว่าจะเป็น low season นะครับ ก็ในส่วนของ inorganic บ้างนะครับก็สัมปทานลาวตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับบริษัท กำลังดูรายละเอียดสัญญาอยู่ร่วมกับรัฐนะครับก็ จะพยายามให้ปิดดีลได้ภายในปีนี้แล้วก็ operate ได้ภายใน ครึ่งแรกของปีหน้านะครับก็ อาจจะมีdelay นิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังเป็น upside สำคัญที่ต้องติดตามนะครับบริษัทยังยืนยันว่าดีลยังไม่ล่มแล้วก็ไม่มีคู่แข่งนะครับ ก็ส่วนแผนการขยายธุรกิจนะครับ ตอนนี้บริษัทรอประมูลงาน สนามบินสนามระบบสนามบินอยู่นะครับก็น่าจะคิดว่าน่าจะประมาณ first half ปีหน้าเหมือนกันส่วนงาน ขายอุปกรณ์ใน CLMV นะครับก็รอการรับโอนธุรกิจจากบริษัทแม่นะครับก็เป็นอีก upside ที่ยังไม่รวมในประมาณการนะครับก็ในส่วนของ guidance เที่ยวบินนะครับบริษัทก็ยังคงเป้าเดิมไว้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับประมาณการของเราเลยเราเลยคงประมาณการปีนี้และปีหน้าไว้อยู่นะครับ
ครับก็สำหรับตัว SAV นะครับก็คุณกันเนี่ยมองครึ่งหลังนะครับผลประกอบการก็น่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับใน paper เนี่ยมีการ roll over ไปใช้ราคา target สิ้นปีหน้านะครับที่ 26 บาท 25 สตางค์นะครับก็ราคาตรงนี้มี upside gain สูงนะครับก็เลยปรับคำแนะนำขึ้นมาเป็นซื้อนะครับก็สำหรับบทวิเคราะห์ทางพื้นฐานวันนี้มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ